สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องเล่าขวัญกระเจิงกันอีกครั้ง ในวันนี้นำเสนอเรื่อง ปีศาจแห่งวิหารวิทบี้ประเทศอังกฤษ พูดถึงเรื่องผีจะมีสักกี่คนที่รู้ว่าผีเหล่านั้นทนทุกข์ทรมานแค่ไหน ก่อนที่จะจบชีวิตลง หลายครั้งการทรยศหักหลังของคนรักคือปมสำคัญที่ทำให้สร้างกรรมต่างๆนานาตามมา วิหารนี้สร้างมาพันกว่าปีแล้ว ตั้งแต่ยุคหลังพระคริสต์ประสูติผ่านไปได้ 657 ปี สร้างโดยชนเผ่าแองโกลแซกซอนยุคแรกที่บุกเข้าไปตั้งรกรากในอังกฤษ วิหารนี้อยู่ในสังกัดนิกายเบเนดิกไทน์มีแม่อธิการของวิหารคือแม่ชีฮิลดาหรือเซนต์ฮิลดาผู้ซึ่งได้ตำแหน่งแม่อธิการโบสถ์ใหญ่แห่งนี้มา เพราะนางมีศักดิ์เป็นลูกสาวของลูกพี่ลูกน้องของกษัตริย์ในเวลานั้น วิหารนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสถานที่เพียงแห่งเดียวที่น่าแปลกว่าไม่เคยมีนกทะเลบินโฉบไปเฉี่ยวมาแถวนั้นเช่นบริเวณอื่น เพราะมีตำนานว่าเซนต์ฮิลดาได้ตั้งคำสาปเอาไว้ ทุกวันนี้มีผู้คนมากมายยังคงเห็นวิญญาณของนางปรากฏตัวตามส่วนต่างๆของวิหารบ่อยครั้ง แต่นั่นก็ยังไม่สร้างความสะพรึงกลัวเท่ากับวิญญาณอีกตนที่สิงสถิตอยู่ที่วิหารนี้เช่นกัน วิญญาณตนที่สองที่สิงสถิตและสร้างความสยองขวัญให้แก่บรรดานักท่องเที่ยวมากที่สุด ก็คือวิญญาณของนักเรียนแม่ชีสาว นามว่าคอนสแตนเดอเบเวอรี่ ซึ่งเรื่องโศกนาฏกรรมของนางนี้ แม้แต่กวีชาวอังกฤษชื่อดังอย่างเซอร์วอลเตอร์สกอตก็ยังนำไปเขียนเป็นนิยาย คอนสแตนเดอะเบเวอรี่เป็นแม่ชีสาววัยไม่เกิน 20 เธอเป็นลูกสาวของชาวบ้านในย่านนั้นที่หวังจะให้ลูกสาวได้รับการศึกษาด้วยการมาเป็นแม่ชีตั้งแต่เด็กๆ ที่วิหารวิทบี้ของเซนต์ฮิลดา แต่เรื่องความรักก็ไม่เคยเข้าใครออกใคร แม้แต่กับแม่ชีสาวที่สาบานตนจะเป็นชีตลอดชีวิต คอนสแตนเกิดตกหลุมรักในความหล่อเหลาและท่าทางอันเป็นวีรบุรุษของอัศวินหนุ่ม ลูกขุนนางผู้หนึ่ง ซึ่งมีนามว่าลอร์ดมาเมียน และอัศวินหนุ่มเองก็ดูจะมีท่าทีชอบพอนางเช่นกัน ทั้งสองเจอกันในระหว่างที่มาเมียนไปฟังเทศน์ที่โบสถ์ที่แม่ชีสาวอาศัยอยู่ และแล้วในที่สุดการลักลอบเจอกันก็เกิดขึ้น มาเมียนได้พาแม่ชีสาวไปอยู่กับเขา ชายหนุ่มสาบานจะรักเธอจนวันตาย จนแม่ชีสาวตกลงปลงใจมีความสัมพันธ์ด้วย แต่แล้วอัศวินหนุ่มก็เปลี่ยนใจ เมื่อพ่อของเขาแนะนำให้เขาแต่งงานกับเลดี้คาร่าเดอแคลร์ ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าที่ดินผู้ใหญ่ อัศวินหนุ่มจึงนำแม่ชีสาวที่เขาลักลอบพาหนีไปมาส่งคืนยังวิหารวิทบี้ บอกกับนางว่าทั้งคู่จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ แต่เขาไม่สามารถแต่งงานเปิดเผยกับนางได้ เพราะนางเป็นแม่ชี และเขาก็จากไป เมื่อนั้นเองที่แม่ชีสาวตรอมใจ จนแม่ชีในโบสถ์และชาวเมืองรู้ความจริงไปทั่วว่านางทำผิดประเวณี การไต่สวนจึงเกิดขึ้น แม่ชีสาวได้รับโทษให้ขังตาย นางโดนจับล่ามไว้บนห้องขังมืดๆในส่วนหนึ่งของวิหาร ก่อนที่จะมีช่างมาโบกปูนปิดผนังตาย ไม่ให้นางออกไปไหนและตายในนั้น เล่ากันว่า คอนสแตน เดอะเบเวอรี่ แม่ชีสาวผู้โชคร้าย ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในห้องนั้นทั้งวันทั้งคืน อยู่หลายวันกว่าจะขาดใจตาย ทุกวันนี้ยังมีคนเห็นวิญญาณของนางปรากฏตัวที่หน้าต่างห้องที่ถูกขัง และที่บันไดใกล้ๆกัน นอกจากนี้หลังเที่ยงคืนยังมีคนได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องครวญครางมาจากวิหารวิทบี้อีกด้วย นักท่องเที่ยวมากมายถ่ายภาพติดวิญญาณของนางบ่อยครั้ง ส่วนอัศวินหนุ่มผู้ล่อลวงแม่ชีสาวไปมีอะไรด้วย และไม่ยอมแต่งงาน ก็ได้รับผลกรรมของเขา มาเมียนทุกข์ใจไม่น้อยหลังจากที่ได้ข่าวคอนสแตนโดนขังตายในวิหาร เขาออกไปรบและโดนแทงตายในสงครามในเวลาต่อมานั่นเอง
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แด่ผู้ทำคลิปด้วยนะคะ